ผู้จ้างแสดงผมเนี่ยคือออกเช็คเด้งมาให้ผม คือยังไม่ได้รับเลยนะครับสักสักบาทนะครับ มีคนที่เป็นในลักษณะเหมือนผมก็มีครับที่ยังไม่ได้รับค่าแสดงเลยสักบาทนะฮะเขาผิดคำพูดกับผมมาประมาณห้า ห้ารอบขึ้นนะครับผมจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายครั้ง คือผู้จ้างแสดงผมเนี่ยคือออกเช็คเด้งมาให้ผมแล้วมันใกล้ ครบหมดอายุความภายในสามเดือนแล้วตอนนี้มันคืออยู่ในสองเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์เราก็เลยต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานนะฮะหลังจากที่มีมีข่าวออกไปเนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อเข้ามานะฮะ ก็เห็นว่าจะเคลียร์ให้กับ ผมแล้วก็นักแสดงอีก หลายๆท่านแล้วก็ทางทีมงานนะครับ ก็อันนั้นเป็นการพูดคุยแต่ว่า ก็รอดูก่อนครับว่าเขาจะทำตามได้อย่างที่พูดหรือหรือเปล่าตัวของผมเนี่ยคือยังไม่ได้รับเลยนะครับสักสักบาทนะครับก็มีมีคนที่เป็นในลักษณะเหมือนผมก็มีครับที่ยังไม่ได้รับค่าแสดงเลยสักบาทนะฮะคุยกับผู้กำกับไหมคือผู้กำกับเนี่ยก็ บอกชัดเจนนะฮะในในกลุ่มในในไลน์กลุ่มของเรานะฮะว่า คือบอกกับผู้จัดท่านนี้ว่าคือก็ มีอะไรก็อยากให้ออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาพูดคุยว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น และแนวทางแก้ไขของคุณเป็นยังไงแต่หลายๆครั้งที่พูดออกไป เขาเงียบเขาเลือกที่จะเงียบ อ่าฮะเขาเงียบหายไปเลยแล้วก็เขาเขาผิดคำพูดกับผมมาประมาณห้า ห้ารอบขึ้นนะครับผมจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายครั้งคือตอนแรกเลยนะที่เช็คเด้งเนี่ย เอ่อเขาบอกว่าให้รออีกสิบห้าวันหลังจากนั้นเอ่อได้ได้มีการพูดคุยว่าคือ นายทุนของเขาไม่ไม่อนุมัติในการจ่ายเงินมาอ่าฮะก็รอไปถึงอีกสิ้นเดือน แล้วก็บอกผมอีกอีกเจ็ดวัน แล้วก็ <laughs> กลางเดือนอีกคุณทำกับทีมงานที่เขาเหน็ดเหนื่อยมากจากการทำงานและเขาไม่ได้เงินตามที่เขา ควรจะได้แล้วก็นักแสดงหลายๆท่าน ก็เป็นนักแสดง รุ่นใหญ่ ที่บางครั้งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติเขา แล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมไม่มีใครออกมาพูดหรือว่าออกมาจัดการสักที ผมเลยตัดสินใจว่าโอเคเคสนี้เนี่ยผมจะทำให้ให้เขารู้ว่า คุณจะทำอย่างนี้กับทุกคนไม่ได้ อ่าฮะผมเลยต้องออกมาปกป้องตัวผมเองแล้วก็ ทำเพื่อทุกคนด้วยครับผมเมื่อวานล่าสุดเนี่ยเราได้มีการคุยกันร่วมร่วมกับนักแสดง รุ่นใหญ่อีกสามท่านแล้วก็ผู้จัดคนนี้ด้วย แล้วก็พยายามหาค่าตก ข้อตกลงกันว่า เอ่อเราจะทำไงกันดีแล้วอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณอธิบายให้เราฟังกันหน่อย อ่าฮะก็ได้มีการพูดคุยและอธิบายก็ตามที่ผมบอกว่า นายทุนเขายังไม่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 อนุมัติในการสั่งจ่ายเงินอ่าฮะแต่เขาจะเคลียร์เงินให้ทุกท่านได้ภายในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์คือพรุ่งนี้วันหนึ่งอ่าฮะ